สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็คัดคู่พรีเมียร์ลีกมาให้ 5 คู่เหมือนดังเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานก่อนดีกว่าครับคู่แรกที่ให้ไปนะครับก็จะเป็นคู่ของเกตาเฟ่กับบายาลิดนะครับที่ข้ามกำแพงไปเกตาเฟ่ก็สามารถเอาชนะบายาลิดไปได้2-0ครับผมให้ไปที่ต่อ 0.75 ครับก็ข้ามกำแพงกันไปครับส่วนอีกคู่นะครับก็เป็นโมนาโกครับสามารถเสมอกับแบด 1-1 ครับก็เช้ากันไปครับและคู่อีกคู่นึงครับที่เข้ากำแพงก็เป็นคู่ของเปเช่กับตูลูสครับที่เปเช่สามารถเอาชนะตูลูสไปได้3-0ครับก็เฮกันไปนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็เป็นแมนซิตี้พบสเปอร์เลสเตอร์พบเชลซีอาร์เซนอลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์แอสตันวิลล่าพบคริสตัลพาเลซแล้วก็บอร์นมัธพบกับไบรตันครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคู่ VP ประจำวันของเรานะครับเป็นฟูลแลมพบวูฟแฮมตันนะครับ เป็นคู่ที่ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ผมให้ไปในทางไหนนะครับรวมถึงมีคู่อื่นอีกมากมายนะครับรบกวนแอดมาเลยครับที่ @kb33 @kb33 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเรานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับราคาแรกเปิดมาให้แมนซิตี้ต่อ 1.25 ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับ 2 ครับแข่ง 11 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับยิงได้ 22 เสีย 13 มีอยู่ 23 แต้มค่า win rate ที่ 63.6% ทางฝั่งของสเปอร์ครับอยู่อันดับ 10 แข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับยิงได้ 23 เสีย 13 มีอยู่ 16 แต้มค่า win rate ที่ 45.5% Head to head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็จะเป็นสเปอร์ชนะแมนซี 2-1 แมนซีแพ้สเปอร์ 0-2 สเปอร์แพ้แมนซี 0-1 แมนซีเสมอสเปอร์ 3-3 แล้วก็สเปอร์ชนะแมนซี 1-0 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ครับชนะ 1 แพ้ 4 ครับแพ้ไบรตัน 1-2 แพ้ลิสบอน 1-4 แพ้บอร์นมัธ 1-2 แพ้สเปอร์ 1-2 แล้วก็ชนะเซา 1-0 ครับไม่มีนัดไหนของแมนซีเลยนะครับที่ข้ามกำแพงได้ทางฝั่งของสเปอร์ครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับแพ้อิปสวิช 1-2 แพ้กาลาตาสราย 1-2-3 ชนะแอสตันวิลล่า 4-1 ชนะแมนซิตี้ 2-1 แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 0-1 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ของสเปอร์ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะนะครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของแมนซีก็จะมีเอเดซอน โมเรส ลิโก ลูอิส มานูเอล คันจี นาธานาเก้ ยอสโก วาดิโอ มาเตโอ โควาซิช แบร์นาโด ซิลวา อิลคาย กุนโดกัน เควิน เดอบอย ซูวินโย แล้วก็เออร์ลิง บาวฮาลันครับทางฝั่งของสเปอร์ครับก็จะมีกิโยโม วิคาริโอ เปโดปาโร ลาดูดากูซิน คริสเตียนโรเมโร เดลซินี อุโดกี เดยาน โคลูเชฟสกี้ โรดิโก เบนตันกู ปาเป้ซา แบนนัน จอห์นสัน โดมินิก โซลันกี้ แล้วก็ซอนเฮงมินครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้แมนซิตี้นะครับกำลังเมาหมัดหลังจากพ่ายมา 4 เกมติดต่อกันครับแต่ก็พอเข้าใจได้แม้เป็นการพ่ายนอกบ้านทั้งหมดแต่ก็ผิดนิสัยของทีมต่ออย่างพวกเขานะครับจริงอยู่ว่า ได้กลับมาเฝ้าบ้านเป็นหนแรกในรอบเกือบเดือนครับแรงจูงใจสูงแน่นอนทว่าสภาพทีมก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีครับแม้พักเบรกมา 2 สัปดาห์แถมเกมลีกหลังฟีฟ่าเดย์ผู้เล่นมักจะออกลูกซึมครับขณะที่สเปอร์ครับพ่ายนอกบ้าน 1-2 จาก 3 เกมล่าสุดครับแต่สกอร์หวุดหวิดตลอดและครั้งสุดท้ายที่ไก่เดทอนยกพลแพ้เกิน 2 เม็ดต้องย้อนไปถึงปลายซีซั่นที่แล้วครับดังนั้นออกมาเยือนเรือใบสีฟ้าครับในช่วงขาลงจึงมองว่าสเปอร์น่าจะมีทีเด็ดพอเฉือนไหวนะครับคู่นี้ผมเลยให้เสมอที่2-2ครับให้อยู่รองสเปอร์ที่ 1.25 คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับราคาแรกผมให้เชลซีต่อ 1.25 ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับก็เลสเตอร์อยู่อันดับ 15 แข่ง 11 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิงได้ 14 เสีย 21 มีแค่ 10 แต้ม ค่า win rate อยู่ที่ 18.2% ทางฝั่งของเชลซีครับอยู่อันดับ 3 แข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ครับยิงได้ 21 เสีย 13 มีอยู่ 19 แต้ม ค่า win rate ที่ 45.5% เลยครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับก็จะเป็นเชลซีชนะเลสเตอร์ 4-2 เลสเตอร์แพ้เชลซี 1-3 เชลซีชนะเลสเตอร์ 2-1 เชลซีเสมอเลสเตอร์ 1-1 แล้วก็เลสเตอร์แพ้เชลซี 0-3 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับแพ้แมนยู 0-3 เสมออิปสวิช 1-1 แพ้แมนยู 2-5 แพ้ฟอเรสต์ 1-3 แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเซานะครับได้เต็มส่วนนัดที่เสมออิปสวิชได้ครึ่งครับทางฝั่งของเชลซีครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับเสมออาร์เซนอล 1-1 ชนะ FC โนอา 8-0 เสมอแมนยู 1-1 แพ้นิว 0-2 แล้วก็ชนะนิว 2-1 ครับนัดที่ข้ามกำแพงเต็มๆได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะโนอาครับส่วนนัดที่เสมอกับอาร์เซนอลแล้วก็ชนะนิวไปก็ได้ครึ่งครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของเลสเตอร์ก็จะมีแมตต์เฮอร์มันเซน ริคาโด เปเรล่า วอลฟาร์ด คาเลบ โอคาลี เจมส์ จัสติน วิลเฟรด เอนดิดี้ โอลิเวอร์ สกิป อับดุล ฟาตาบู ฟากุนโด บัวนานอตเต้ สเตฟี่ มาวิดิดี แล้วก็เจมี่ วาร์ดี้ครับ ทางฝั่งของเชลซีมั้งครับ ก็จะมีโรเบิร์ต ซันเชส ลิส เจมส์ เวสลีย์ โฟฟาน่า ลิวาโควิล มาคูเรยา มอยเซส ไคเซโด โรเมโอ ลาเวีย โนนี่ มาดูเอเก้ โคพาเมอร์ เปโดเนโต และก็นิโคลัส แจ็กสันครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ยังยกให้ทีมเยือนอย่างเชลซีครับมีโอกาสบุกกำชัยมากกว่าแม้ล่าสุดจะเปิดหลังเจ้าอาร์เซนอลไป1-1 ก็จริงครับแต่ฟอร์มการเล่นค่อนข้างแกว่งทว่าสถิติในฐานะทีมเยือนตลอด 5 หนท้ายในลีกครับพวกเขากำชัยไปถึง 3 ครั้งครับแล้วก็พลาดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแถมผลิตสกอร์ไปถึง 12 ลูกอีกด้วยส่วนทางกับเจ้าถิ่นเลสเตอร์นะครับที่ฟอร์มตกต่อเนื่องหลังชัยไร้ชัยมา 3 เกมลีกติดต่อกันนะครับแล้วก็โดนยิงไปถึง 7 ลูกอีกด้วยครับนอกจากนี้สถิติการพบกันหลายครั้งล่าสุดก็เป็นฝ่ายปราชัยแบบสู้ไม่ได้เลยนี่ยังไม่นับรวมการหายไปของฟาคุนโดด้วยนะครับที่ติดโทษแบนหรือจอร์แดนอายิวครับที่เจ็บยิ่งทำให้โอกาสลุ้นยันยื้อแทบไม่เหลือครับฉะนั้นไม่แปลกที่เลสจะเปิดออกมาเอียงขวาค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เชลซีชนะไปด้วยสกอร์3 คู่ที่ 3 นะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลา 4 ทุ่มครับราคาแรกเปิดมาให้อาร์เซนอลต่อ 1.25 เลยครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ 4 แข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 18 เสีย 12 ครับมีอยู่ 19 แต้มค่า win rate ที่ 45.5% ทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับตามมาติดๆเลยครับอยู่อันดับ 5 แข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ครับยิงได้ 15 เสีย 10 ครับมีอยู่ 19 แต้มค่า win rate ที่ 45.5% Head to head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็จะเป็นฟอเรสต์แพ้อาร์เซนอล 1-2 อาร์เซนอลชนะฟอเรสต์ 2-1 ฟอเรสต์ชนะอาร์เซนอล 1-0 อาร์เซนอลชนะฟอเรสต์ 5-0 แล้วก็ฟอเรสต์ชนะอาร์เซนอล 1-0 ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 1 เสมอ 2 ครับเสมอเชลซี 1-1 แพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 แพ้นิวคาสเซิล 0-1 ชนะเปรสตัน 3-0 เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับทางฝั่งของฟอเรสต์ครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับแพ้นิวคาสเซิล 1-3 ชนะเวสต์แฮม 3-0 ชนะเลสเตอร์ 3-1 ชนะพาเลซ 1-0 แล้วก็เสมอเชลซีได้ครับ 1-1 5 นัดที่ผ่านมานะครับยกเว้นนัดที่แพ้นิวนะครับข้ามกำแพงได้หมดเลยครับของทางฝั่งฟอเรสต์ตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของอาร์เซนอลก็จะมีดาบิดลายายูเลียนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมาตินโอเดกาดโทมัสปาเตดิแคนไลท์บุกโยซาก้าไคฮาเวตและก็กาเบรียลมาติเนลลี่ครับทางฝั่งของฟอเรสต์มั้งครับก็จะมีมัตเซลไอล่าโอนานิโคล่ามิเลนโควิชมูริโลอเล็กโมเรโนไลอันเยสนิโคลัสโดมิงเกวสแอนโทนีอีลังกาโมแกนกิฟไว้คาลัมฮัสซันโอดอยและก็คริสวูดครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ทีมเยือนฟอเรสต์ครับดูดีเกินกว่าจะพ่ายกลับออกไปครับหรือลุ้นได้มากถึงแชร์แต้มได้เลยครับนั่นเพราะตลอด 5 เกมลีกท้ายครับพ่ายเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นและกำชัยไปถึง 3 ครั้งครับแถมยิงไปถึง 9 ประตูอีกด้วยครับจริงอยู่ที่ทีมนอกรังอาจจะเป็นจุดอ่อนของใครหลายๆคนนะครับแต่สำหรับพวกเขาบอกเลยว่าไม่นะครับเนื่องด้วยตลอด 5 เกมท้ายนะครับที่ไปเยือนในซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครครับแถมหนึ่งในนั้นก็คือการซื้อเกมรักบุกเอาชนะลิเวอร์พูลได้ 1-0 อีกด้วยครับตัดภาพกลับมาที่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับที่ฟอร์มช่วงหลังไม่สู้ดีครับด้วยการไร้ชัยตลอด 4 หนซ้อนครับแถมโดนยิงไปถึง 6 ลูกอีกด้วยมี 1-2 นัดที่ยิงใครไม่ได้ครับจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยขาดลอยก็ดูทรงแล้วคงลำบากครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เสมอกันที่1-1ครับให้อยู่รองฟอเรสต์ที่ 1.25 คู่ที่ 4 นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเตะกันเวลา 4 ทุ่มครับราคาแรกเปิดมาให้แอสตันวิลล่าต่อ 1 ลูกเลยครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับวิลล่าอยู่อันดับ 9 แข่ง11นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 ครับยิงได้ 17 เสีย 17 มีอยู่ 18 แต้มค่า win rate ที่ 45.5% ทางฝั่งของพาเลซครับอยู่อันดับ 18 เลยครับแข่ง 11 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 8 เสียไปถึง 15 มีอยู่แค่ 7 แต้มเท่านั้นค่า win rate ก็อยู่ที่ 9.1% ครับ Head to head 5นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็จะเป็นวิลล่าแพ้พาเลซ 1-2 พาเลซชนะวิลล่า 5-0 วิลล่าชนะพาเลซ 3-1 วิลล่าชนะพาเลซ 1-0 แล้วก็พาเลซชนะวิลล่า 3-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวิลล่านะครับก็แพ้ 4 เสมอ 1 ครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 แพ้คลับ บรูซ 0-1 แพ้สเปอร์ 1-4 แพ้พาเลซ 1-2 แล้วก็เสมอบอร์นมัธ 1-1 ครับ ไม่มีนัดไหนของวิลล่าเลยนะครับที่ข้ามกำแพงได้ใน 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งของพาเลซครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับแพ้ฟูลแลม 0-2 เสมอวูฟ 2-2 ชนะวิลล่า 2-1 ชนะสเปอร์ 1-0 แล้วก็แพ้ฟอเรสต์ 0-1 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะเลยครับตัวที่คาดว่าจะลงครับของแอสตันวิลล่าก็จะมีเอมิลิโน มาร์ติเนส เอสซี่คอนซา เดียโกคาร์ลอส เปาตอเลส ลูกาดีน เลออนไบลี่ อามาดูนโอนาน่า ยูริเตเลมอง จอห์นแม็กกิน มอร์แกนโรเจอร์ โอลิวัตกินครับ ทางฝั่งของพาเลซครับก็จะมีดีนแฮนเดอร์สัน เทเวอร์ชาโลบา มักซองลาคัว มาเกฮี ดานิเอลมุนยอส ชีคดูกูเร่ จัสตินเดวินี่ ไทลิกมิเชล อิสมาลาซา เจฟฟี่ชลุป และก็ชองฟิลิปมาเตต้าครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับยังไม่ฟื้นตัวจากฟอร์มสุดห่วยครับที่ไม่ชนะมาเลย 3 เกมลีกหลังสุดครับแล้วก็โดนยิงไปถึง 7 ลูกอีกด้วยแถมเสียเจ้าคอบแรมซี่ครับตัวทำเกมคนสำคัญที่เจ็บยิ่งส่งผลกระทบกับรูปเกมและการขึ้นเกมพอสมควรฉะนั้นการโอกาสของทีมเยือนครับอย่างคริสตัลพาเลซจะขอยื้อแชร์แต้มก็พอมีหวังจริงอยู่ครับที่ทีมเยือนเสียไดจิคามาดะครับซึ่งติดโทษแบนแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเอ็นเกเทียครับที่เจ็บก็อาจจะกระทบไม่น้อยไปกว่ากันครับแต่ด้วยโจทย์ที่ตั้งไว้ขอ1แต้มกลับออกมาก็คงพอซื้อเกมรับหวังกันได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้ให้แอสตันวิลล่าชนะด้วยสกอร์ 1-0 ครับให้อยู่ต่อแอสตันวิลล่าที่ 1 ลูกครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธกับไบรตันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มราคาแรกเปิดให้บอร์นมัธต่อ 0.25 ตารางคะแนนของคู่นี้ครับบอร์นมัธอยู่อันดับ 12 แข่ง 11 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 15 เสีย 15 มีอยู่ 15 แต้มครับค่า win rate ที่ 36.4% โอ้โหเลขกำลังสวยเลยครับบอร์นมัธทางฝั่งของไบรตันมั้งครับอยู่อันดับ 6 แข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 19 เสีย 15 มีอยู่ 19 แต้มค่า win rate ที่ 45.5% Head to head 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นบอร์นมัธชนะไบรตัน 3-0 ไบรตันชนะบอร์นมัธ 3-1 บอร์นมัธแพ้ไบรตัน 0-2 ไบรตันชนะบอร์นมัธ 1-0 แล้วก็บอร์นมัธชนะไบรตัน 3-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบอร์นมัธครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-3 ชนะแมนซิตี้ 2-1 เสมอวิลล่า 1-1 ชนะพาเลซ 2-0 แล้วก็แพ้เลสเตอร์ 0-1 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะแมนซีเสมอวิลล่าแล้วก็ชนะพาเลซครับทางฝั่งของไบรตันครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับชนะแมนซิตี้ 2-1 แพ้ลิเวอร์พูล 1-2 แพ้ลิเวอร์พูล 2-3 เสมอวูฟ 2-2 แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล 1-0 ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะครับรวมถึงนัดที่เสมอวูฟด้วยตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของบอร์นมัธก็มีเกป้าอาริซาบาลากาอดัมสมิธอิเลียซาบันยีมาร์กอสเซเนซี่มิลอสเคอร์เคสไทเลอร์อดัมลูอิสคุกฮองตวนเซเมงโยจัสตินไคเวิร์ดมาคัสทาวเนียและก็อีวานนิสันครับทางฝั่งของไบรตันครับก็มีบาร์ตเฟอร์บูเกนยูเอลเฟอร์แมนแยนพอลฟานเฮเก้อีกอร์ฮูลิโอเปอร์วิสเอสตูบินยานคาร์ลอสบาเลบาแมตต์วีเฟอร์ซิมองอาเดงกาชาวเปโดคารุมิโตมะและก็แดนนี่เวลเบกครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับในหลังเหย้าของตัวเองโคตรตึงครับหลังโชว์เทพกำชัย3หนท้ายในลีกและก็ยิงไปถึง 7 ลูกอีกด้วยซึ่งเป็นการทุบเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 ไล่ยำอาร์เซนอลไป 2-0 แล้วก็เชือดแมนซิตี้ไป 2-1 ครับล้วนแล้วแต่เป็นผลงานชิ้นโบแดงแทบเท่านั้นครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างไบรตันครับที่การออกบู๊นอกรังยังต้องคิดและคิดอีกครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะโปรแกรมที่โหดจัดอย่างต่อเนื่องครับแต่สิ่งที่สะท้อนออกมาได้ดีที่สุดก็คือก็คงจะเป็นปัญหาเกมรับครับที่พยายามตั้งใจเล่นแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเซฟคะแนนกลับออกไปครับเท่านั้นยังไม่พอครับการมาเจอหน้ากันหนล่าสุดครับก็บุกมาพ่ายเละเทะกันไป0-3 อีกด้วยเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้บอร์นมัธครับชนะไบรตันไปด้วยสกอร์2-1ครับให้อยู่ต่อบอร์นมัธที่ 0.25 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก่อนที่ผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับคู่ VIP ประจำวันของเราครับเป็นฟูลแลมพบกับวูฟแฮมตันนะครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับเป็นคู่ที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ผมให้ไปทางไหนนะครับรวมถึงมีคู่อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่แจกกันให้วันต่อวันเลยครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 ครับ @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยสรุปของวันนี้นะครับก็เป็นคู่แรกครับแมนซิตี้พบสเปอร์ผมให้เสมอที่ 2-2 ครับให้อยู่รองสเปอร์ที่ 1.25 คู่ที่2ครับเลสเตอร์พบเชลซีผมให้เชลซีชนะ 3-1 ครับให้อยู่ต่อเชลซีที่ 1.25 คู่ที่3ครับอาร์เซนอลกับฟอเรสต์ผมให้เสมอกันที่ 1-1 ครับให้อยู่รองฟอเรสต์ที่ 1.25 คู่ที่4วิลล่าพบกับพาเลซผมให้วิลล่าชนะ 1-0 ครับให้อยู่ต่อวิลล่าที่ 1 ลูกและคู่สุดท้ายนะครับบอร์นมัธพบไบรตันผมให้บอร์นมัธชนะ 2-1 ครับให้อยู่ต่อบอร์นมัธที่ 0.25 ก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ